สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดน ทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันศุกร์ขึ้น เก้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีมะโรง วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของ ซี อี โอ หนุ่มเจ้าของธุรกิจขายตรงระบบออนไลน์ ที่กำลังมีปัญหากับผู้ร่วมธุรกิจโดยสร้างผลกระทบ ในวงกว้างนะครับ วันนี้จะเป็นดวงชะตาของคุณพอลหรือบอสพอลวรัตพลวรัตวรกุลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตา กันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูเส้นทางชีวิตของคุณพอล กันสักนิดหนึ่งนะครับ วรัตพลวรัตวรกุลนะครับ จากเด็กชุมชนแออัดย่านคลองเตยนะครับ สู่ ซี อี โอ เจ้าของธุรกิจออนไลน์ The icon Group นะครับ วัยเด็กเริ่มทำงานเลี้ยงตัวเองตั้งแต่ สมัยยังเรียนหนังสือนะครับ เคยทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารกลางคืน รวมทั้งยังทำงานพิเศษอื่นๆ เป็นการแบ่ง เบาภาระครอบครัวและหาเงินส่งตัวเองเรียนนะครับ อันนี้น่าชื่นชมยิ่งนะครับ หลังจากจบ เงินเดือนพนักงานไม่เพียงพอค่าใช้จ่ายใช้เวลาหลังเลิกงานหารายได้พิเศษทำงานพาร์ทไทม์ ต่างๆ เมื่อ สิบ กว่าปีก่อน เป็นยุคที่ธุรกิจออนไลน์ยังเป็นเรื่องอถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับ คุณพอเริ่มต้นเส้นทางธุรกิจจากการขายกระเบื้องออนไลน์ เป็นจุดเริ่มต้นการใช้แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ เล็งเห็นโอกาสในตลาดนะครับ ตัดสินใจเบนธุรกิจไปยังผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและมีโอกาสได้เข้าร่วมกับ ธุรกิจขายตรงในระบบออนไลน์ที่มีชื่อเสียงในอดีตจนผันตัวเองออกมา และสร้างแบรนด์ของตนเองคือ The icon พร้อมปลุกปั้นจนเป็นที่รู้จักโดยเปิดบริษัทเพียง สาม ปีกว่าๆ แต่มียอดขายทะลุ ห้าพัน ล้านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ <coughs> โดยมีเทคนิคการตลาด ด้วยสโลแกนที่ว่าขยันผิดที่ สิบ ปีก็ไม่รวยนะครับ และใช้กลยุทธ์เด็ดก็คือ นำพรีเซนเตอร์ที่เป็นดาราที่มีชื่อเสียงระดับท็อป มาร่วมทำการตลาดด้วยนะครับ โดยอาศัยความน่าเชื่อถือและเครดิตของศิลปินทำให้ธุรกิจเติบโตแบบไม่หยุดยั้ง ธุรกิจ ซึ่งดำเนินการมาในระดับหนึ่งทำท่าจะมีปัญหาเนื่องจากมีผู้เดือดร้อนจำนวนมากสำหรับผู้ร่วมธุรกิจนะครับ เรียกว่ารายได้ไม่ตรงปก โดยเน้นให้ร่วมลงทุนเป็นเงินจำนวนมากจนมีผู้เดือดร้อนเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันในปัจจุบัน ลักษณะของธุรกิจนั้นค่อนข้าง ก่อนเข้าร่วมลงทุนนะครับเหมือนมีลักษณะซื้อมาขายไปสร้างผลกำไรจากเครือข่ายมีรายได้จากการขายแต่เมื่อร่วมธุรกิจกันจริงๆกลับเป็นการเน้นหาเครือข่ายหาดาวไลน์เป็นสำคัญไม่เน้นเรื่องสินค้าจึงมีลักษณะเข้าข่ายเป็นแชร์ลูกโซ่นะครับเดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของบอสพอนกันนะครับวรัตพลวรัตวรกุลนะครับเกิดวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน หก ปีชวด อายุปัจจุบันคือ สี่สิบ ปี ห้า เดือนกับ หนึ่ง วันนะครับย่าง สี่สิบเอ็ด นะครับ เกิดมาไม่สมบูรณ์นะครับด้วยอัตตะไปกระทบพยะ และมีราหูอยู่ที่ต้นดวงนะครับดวงชะตานั้นมีความโดดเด่นเรื่องงานมาก ด้วยกรรมะนั้นมี สิบเอ็ด ราชาโชคนะครับ มีคนสนับสนุนประกอบกับเป็นคนที่ประสบความสำเร็จจากความสามารถของตนเองด้วยทาสีนั้นมีมาอุดและทาสามี สิบหก โสรสมหามงคล ในดวงชะตาเรื่องความรักอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์นักนะครับด้วยดาวศุกร์นั้นไปกระทบหินะ เรื่องคู่ครองก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องการครองคู่เช่นเดียวกันนะครับด้วยปัตตนิไปกระทบพยายะหมายถึงความอึมครึมหรือความไม่สมบูรณ์แฝงอยู่ในนั้น ในดวงชะตาช่วงอายุจรนะครับ สี่สิบ ย่าง สี่สิบเอ็ด เนี่ยคือราวพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ บริวารขออภัยนะครับ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่าถูก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ บริวารไปไปกระทบทักษาในไปกระทบพยายะนะครับอาจมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคดีความโดยตรงอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของคดีความก็คือช่วงอายุในทางทักษาไปกระทบมรณะมีราหูเกาะดาวกาลกินีไปกระทบทานังและกระดุมพระหมายถึงจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองโดยตรงนะครับ กาลกินีไปกระทบมหาอุปถัมภ์นะครับจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนที่สนับสนุนหรือคนที่ เคยอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับกัมมะไปกระทบอุตสาหะและทาสาในอังควิชาจะมีปัญหาเกี่ยวหนักหน่วงในเรื่องให้ต้องแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับจุดที่สำคัญของช่วงอายุ สี่สิบ ย่าง สี่สิบเอ็ด นี้ก็คือบริวารไปกระทบมรณะมีโอกาสติดคุกติดตารางหรือไม่ก็เดินทางไกลเดินทางต่างประเทศนะครับ หินะเป็นกาลกินีไปกระทบตนุมหาอุดนะครับจะมีปัญหาหนักหน่วงค่อนข้างมากเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจต้องถือว่าหนักหนาสาหัสเลยทีเดียวท้ายสุดนี้ก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าในดวงชะตาของคุณพอต้องถือว่าเข้าเขตอันตรายนะครับโอกาสที่จะติดคุกติดตารางนั้นเป็นไปได้สูงยิ่งนะครับที่สำคัญ เป็นห่วงว่าดวงชะตาแบบนี้มีเกณฑ์ที่จะทำร้ายตัวเองด้วยเช่นเดียวกันจุดนี้สำคัญยิ่งนะครับต้องขอบอกว่าในดวงชะตานี้หากกลับตัวกลับใจในภายภาคหน้าจะมีโอกาสสร้างธุรกิจ ให้มั่นคงแข็งแรงต้องอาศัยเวลาและความอดทนโดยเฉพาะสร้างให้เป็นธุรกิจที่มี ความเป็นธรรมาภิบาลนะครับก่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและสังคมนะครับขอเสริมอีกนิดหนึ่งนะครับช่วงอายุ สี่สิบ ย่าง สี่สิบเอ็ด คือพฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเมื่อกี้อาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทายินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ห้าอย่างนะครับ หนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างสามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือผู้ดูธาตุของลายมือ สี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและห้าคือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสัก เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบนะครับให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับซึ่งผมทำรายการไว้มากเกือบสี่ร้อยคู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ